ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
กันยายน นะครับชาวลัคนาราศีกุมดาวไปเดินอยู่ในเรือนมรณะสามดวง แต่มีดาวศุกร์ไปอยู่ในภพที่เก้าที่เขาเรียกว่าภพสุภะนะครับต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมแบบนี้ว่าภาพโดยรวมๆแล้วของชาวกุมนะต้องบอกว่าช่วงเดือนกันยายนงานเยอะ งานเพียบ นะครับงานเพียบงานเยอะมากแล้วก็เป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาก็คงต้องบอกกับชาวกุมว่านะเป็นช่วงเดือนที่ปัญหาจุกจิกเรื่องงานเยอะนะขอให้ชาวกุมมีสติแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปจะเป็นงานเก่างานใหม่อะไรก็แล้วแต่แต่การเงินจะดีการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะอีกอย่างหนึ่งชาวกุมนะครับการเงินจะดีทั้งเดือนกันยายนหยิบจับอะไรก็คล่องตัวจะมีเงินเข้ามาหลายทางนะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ นะครับต้องบอกว่าใครที่รองานอยู่หรือตกงานมาก่อนหน้านี้จะได้งานใครที่กำลังลุ้นโปรเจกต์อะไรอยู่นะแล้วมันวืดๆไปที่ผ่านมามีโอกาสจะได้นะครับขอให้สบายใจได้เลย นะแต่ที่กุมต้องระวัง นั่นก็คือคำพูดดาวพุธไปอยู่มรณะเป็นเกษตรก็จริงแต่ระวังเรื่องคำพูดพูดดีโชคลาภเข้ามาพูดไม่ดีโชคลาภหาย คุณไปดูได้เลยฉะนั้นคุณต้องพยายามพูดคุยเจรจากับใครด้วยภาษาที่ไพเราะนะถ้าไปพูดจาแบบลักษณะด่าทอ กระโชกโฮกฮากไม่ดี ลาภหายนะนะครับขอให้ชาวกุม ฟังตรงนี้ไว้ให้ชัดนะครับส่วนในเรื่องความรักนะเรื่องความรัก คู่ครองใครมีคู่อยู่คู่อาจจะต้องเดินทางบ่อยมากไปดูนะชาวลัคนาราศีกุมนะแต่จะนำมาซึ่งโชคลาภมาให้ชาวกุมที่มีคู่แล้วนะส่วนชาวกุมที่ยังโสดก่อนหน้านี้ความรักโอเคพอดาวขยับแล้วชาวกุมที่ยังโสดระวังจะไปเจอคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาชอบเรานะ ไปดูให้ดีนะระวังคนมีเจ้าของมาชอบเราไม่รู้ต้องระวังหรือเปล่าแหละในชีวิตจริงอ่ะแต่ตามดวงมันบอกว่าอย่างนั้น ดูให้ดีดูให้รอบคอบ นะครับมันมีโอกาสจะเป็นแบบนั้น
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี